สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดู แถมทะแนม
น้องพีพามาดูอะไรครับ
รังนกกระจาบ
โอ้
ไม่ต้องเรียกว่ารังหรอกเรียกว่าหมู่บ้านนกกระจาบ
นี่คือรังนกกระจาบนะครับผม ไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับผมเขากำลังสร้างรังนะครับ เต็มเลยนะครับผม โอ้ นี่นะครับ น่าจะประมาณสัก20รังได้นะครับ แต่ทำไมมันมืดจัง เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ โอ้ นี่คือรังของนกกระจาบนะครับผม ดูด้านบนนะครับ
ไป
เต็มเลยนะครับผม เขาเพิ่งมาสร้างนะครับ บางรังก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
เนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ นี่อย่างเงี้ยก็คือสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ยังเป็นสีเขียวๆอยู่เลยนะ ยังเป็นหญ้านะครับผมเขาเอาหญ้านะครับผมมาสร้างนะครับ
ย่า
นี่ครับเขากำลังมาทำกันนะครับ เนี่ย กำลังมาทำรังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ
นกเลยเข้า
มีรังแตนด้วยนะครับผมรังมาเริ่มเลยนะครับผม นี่นะครับรังแตนนะครับ นี่น่าไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับผมปกตินี้
ความ
น่าจะโดนสอยไปแล้ว
หลังเขาที่มันขาย
ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับผมเห็นตัวเขาไหมครับ นี่คือตัวเขานะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆหัวเขาจะหัวสีเหลืองๆนะครับผม ตัวสีเทาๆนะครับ นี่คือรังของเขานะครับ
ช่างเนี่ย ตอนนี้
เขาเป็นช่างสร้างบ้านเนาะน้องพี่เนาะ นี่คือช่างสร้างบ้านนะ เป็นบ้านนก นี่เราจะ ถอยมาให้ดูนะครับผม อันนี้คือ ต้นใบก้ามปูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับผม รังเขาเลือกทำเลสร้างดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยนะครับผมตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เดินลงไปไม่ได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นป่าเลยนะครับ
จะเอาไม้ยาวแค่ไหนก็เอาไม่ถึง
ใช่
จะเอาไม้ยาวเท่า
อีกอย่างหนึ่งมีรังแตนด้วย
ใช่เป็น
รังแตนเป็นเหมือนปราการปกป้องเลยน้องพี่
รังแตนเราพี่ว่ามันเหมือนกับ สถานีตำรวจอะ
<laughs> เอาไว้ปกป้องใช่ไหม
ยามเหมือนป้อมยาม ป้อมยามรักษา
เยอะมากเลยเนาะพี่เนาะ น่าจะประมาณสัก20รังได้นะ เนี่ยตัวเขาก็บินมาทำนี่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
5
เพราะว่า
8
ที่เราถ่ายตอนนี้คือประมาณ
9
จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับผม
17 รัง
17 รังใช่ไหม
18 ตรงนู้นอีก
18
8 รัง
โอเคครับน้องพี
18 บ้าน
เดี๋ยวเราถ่ายเท่านี้ก่อน
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย